แม่ ผู้มีอาชีพหาเช้ากินค่ำด้วยการหาบเร่ขายของ เพื่อเลี้ยงลูกชายเพียงลำพัง เพราะสามีของเธอได้ตายจากไปเมื่อหลายปีก่อน แม่ ทำงานด้วยความเหนื่อยยาก แต่ไม่เคยท้อแท้ในโชคชะตา ด้วยมีกำลังใจจากลูกชายสุดที่รัก แม่ไม่เคยอยากให้ลูกชายต้องลำบากเช่นตน จึงคิดและตัดสินใจทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะทำให้สมชายได้เรียนสูงๆ เพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้า
แม่ ผมเรียนจบแล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อนเข้าไปเรียนกรุงเทพกันหมดแล้วอ่ะ ผมอยากไปบ้างอะครับแม่ แม่ให้ผมไปนะ
เฮ้ย สมชายเอ้ย ตอนเนี้ยเจ้าก็รู้ที่บ้านเราอ่ะมันกำลังลำบากนะลูก แม่จะเอาเงินทองที่ไหนไปให้แกเรียนละลูกเอ้ย
โถแม่ ใครๆเขาไปเรียนต่อกรุงเทพกันทั้งนั้นน่ะ แม่อยากให้ผมโง่เป็นควายที่บ้านนอกนี่หรือไง
มันไม่ใช่อย่างนั้นสมชายเอ้ย แล้วลูกจะให้แม่ทำยังไงล่ะลูก
ไม่รู้อ่ะ ยังไงผมก็ต้องไปเรียนต่อที่กรุงเทพให้ได้อะถ้าแม่ไม่ส่งผมไปเรียนนะ ผมจะไปตายเอาดาบหน้าเอง เฮ้ย
เราจะทำยังไงดี ให้สมชายลูกเรามันได้ไปเรียนที่ดีๆ ตอนนี้ เราก็มีที่นา แล้วก็บ้านหลังเล็กๆหลังนี้ ถ้าเราจะเอาไปจำนองเขา สมชายลูกเรามันก็คงมีโอกาส ได้ไปเรียนกรุงเทพอย่างคนอื่น เพื่ออนาคตของลูก แม่จะยอมทำทุกอย่าง กระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ค่อยจะดี อย่างนั้นอย่ามัวช้าอยู่เลย รีบไปทำให้มันเสร็จเลยดีกว่า เออ เช้าวันต่อมา แม่ มาส่งสมชายที่ท่ารถ เพื่อให้สมชายได้ไปเรียนที่กรุงเทพ สมชายลูกแม่ จะไปถึงกรุงเทพแล้วเนี่ย ตั้งใจเรียนให้ดีนะลูกนะ สิ่งไหนที่มันไม่ดี อย่าไปทำมันนะลูก ที่สำคัญ แกอย่าลืมกลับมาหาแม่บ้างนะลูก
แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมอ่ะจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังแน่นอน ผมไปแล้วนะครับแม่ เดี๋ยวจะไม่ทันรถ
โชคดีนะลูกนะ ดูแลตัวเองนะลูกบุญรักษานะลูก
แม่ผมไปแล้วนะครับ ผมรักแม่นะครับ
เมื่อสมชายเข้ามาเรียนที่กรุงเทพตามที่ได้ตั้งใจไว้ สมชายกลับเอาเวลาในการศึกษาเล่าเรียนไปดื่มกินเที่ยวเตร่สนุกสนานกับเพื่อนไปวันๆ โดยที่ไม่ได้ทำตัวเป็นลูกที่ดีของแม่ดังที่สัญญา
เฮ้ยสมชายเดี๋ยวเที่ยวไหนดีวะเยี่ยว
เฮ้ย ได้ทุกที่เลยเว้ยเพื่อนเว้ย
เฮ้ยแต่เราอยากไปแดนซ์น่ะเพื่อนอยากไปเต้นกับสาวๆอ่ะ
เฮ้ยแดนนะหัวเพื่อน
อืมแดน
โอ้โหไหวเปล่าไหวป่ะเนี่ยไปดูไอ้ป่าดิอ้วกแตกโอ้โหไม่ได้เรื่องไม่ได้ feel เลย
เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปดูให้เองเว้ย เฮ้ยไอ้ปาดไหวไหมวะ
ไหวเพื่อนไหวอยู่แล้วดูสภาพเลยเพื่อนเออ
เฮ้ยปาดไหวจริงเปล่าวะ ถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านไปนอนเลยว่ะโอ้ยอ่อนเลย
เฮ้ยนายพูดงี้นายจะมีเรื่องกับเราเหรอวะ
น่าเบื่อจริงๆเลยพวกเนี้ยเจอทีไรก็กินแต่เหล้าเมากันทุกวันเลย น่าเบื่อไปดีกว่าไม่อยากจะอยู่แล้ว จนมาวันหนึ่ง แม่ของสมชายได้ล้มป่วยลง น้าเปี่ยมอาสาเพื่อที่จะมาบอกข่าวกับสมชายที่กรุงเทพ
โอ้โห ทีตังกว้าง จะห้าเจอไหมเนี่ย นู่นู่รู้จักสมชายใจห้าหรือเปล่าวะที่เขาเป็นนิสิตอยู่ที่เนี้ยนะมีธุระจะคุยกับเขา
อ๋อสมชายเขาเป็นเพื่อนฤดีเองค่ะว่าแต่ว่าน้าเป็นใครอะคะ
อ๋อน้าชื่อเปี้ยมน้าเป็นน้าของเขาหนูพอจะรู้จักไหมสมชายอะ
รู้จักค่ะนะเดี๋ยวหนูจะพาคุณน้าไปเองนะคะ
โอ้ยขอบใจมากใจหนู
ไม่เป็นไรค่ะ นั่นไงคะนั่นไงคะสมชายเอ่อถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวหนูขอตัวกลับก่อนนะคะน้า
จ้าจ้าขอบใจมากจ้าหนูถ้าไม่ได้หนูเนี่ยน้าแย่แน่เลยขอบใจนะจ๊ะ
น้าน้าน้าจะไปหาใคร
อ๋อน้าชื่อเปี้ยมเป็นยายของส้มชาย พอดีแม่เขาส่งข่าวมาบอกเอ็งอะพอจะรู้จักไหมสมชายอะ
ฮะน้าเป็นน้าของสมชาย อืมคือสมชายมันอยู่ข้างในครับน้าเดี๋ยวผมพาไปครับ เอ้ยสมชายน้าแกมาหาว่ะ เออเออขอบใจ
เฮ้ย ส้มชายจริงนี่ว่า ส้มชายส้มชาย
เฮ้ย น้าเปียมมาได้ไงเนี่ย
โอ้โหส้มชายทำไมเอ็งทำตัวแบบนี้วะ เอ็งรู้หรือเปล่าตอนนี้แม่เอ็งไม่สบาย ข้าก็เลยมาตามแกให้กลับบ้าน
โอ้ยหนาฉันเรียนนะไม่มีเวลาหรอกเดี๋ยวแม่แกก็ให้เองแหละน้าไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันกับแม่ น้ากลับไปเถอะ
ก็ได้ก็ได้แต่ข้าอยากจะบอกกับเองว่า ข้าผิดหวังในตัวเองมากที่เองอะทำตัวแบบเนี้ยลองคิดดูสิถ้าแม่แกมาเห็นนะแม่แกจะรู้สึกยังไง
เฮ้ยพวกเราที่นี่บรรยากาศไม่ดีแล้วว่ะเราไปที่อื่นกันดีกว่าเว้ยเพื่อน
ไปพวกเราไปครับเพื่อน
เออไป
ไปเลยไป
โอ้ย ยังปวดหัวอยู่เลยเพื่อนเนี่ย
เฮ้ยคืนนี้ไปต่อกันอีกดีกว่าดีไหมพวก
อืมก็ดีนะคืนนี้อยากเจอสาวๆอีก
เฮ้ยพวกนายนี่นะเฮฮากันได้ทุกวันเลยจริงๆรายงานก็ไม่ยอมทำกันอีกตามเคย เออนี่พวกนายรายงานที่อาจารย์ให้ทำอ่ะเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวน่ะ ทำกันหรือยังล่ะส่วนฉันน่ะทำแล้วนะ แล้วฉันน่ะก็ทำมาเผื่อพวกนายด้วยล่ะ อืมแต่ฉันเห็นว่าเดือนหน้าเนี่ยเป็นเดือนสิงหาคมนะแล้วก็ตรงกับวันแม่ด้วยรายงานที่ฉันทำมาก็เลยเกี่ยวกับวันแม่ เนี่ยพวกนายลองเอาไปอ่านดูสินี่ไงนี่ไง
ไหน ขอเราอ่านหน่อยได้ไหมด้วยดี
เฮ้ยสมชาย
อะไรวะ
นายลองอ่านข้อความนี้สิ
ไหนอ่ะ
ก็นี่ไง ขนาดในหลวงอ่ะพระองค์ท่านต้องดูแลประสบนิกรทั้งประเทศ แต่พระองค์ท่านไม่เคยลืมบุญคุณของสมเด็จย่าเลย ก็ตอนที่สมเด็จย่าทรงพระประชวรพระองค์ยังมีเวลาไปดูแลเฮ้ยพูดแล้วคิดถึงแม่ว่ะ
ขนาดพระเจ้าอยู่หัวท่านยังคอยดูแลพระชนนีของท่านเลย แล้วเราอ่ะ ยิ่งตอนนี้แม่ของเราก็ไม่ค่อยสบายอยู่ด้วย ไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างจะมีใครคอยดูแลบ้างไหมนะ เฮ้ย กลับบ้านไปหาแม่เราดีกว่า เพื่อนคือ เราขอกลับบ้านไปหาแม่เราที่ต่างจังหวัดนะ แม่เราไม่ค่อยสบายว่ะ
เฮ้ยจะกลับวันนี้เลยเหรอ
เออ
โชคดีนะโชคดีไม่ต้องเป็นห่วงนะทางเนี้ยเดี๋ยวฤดีทำให้เอง
โชคดีโชคดี
เออโชคดีเพื่อน
โชคดีนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
กลับดีๆแล้วเพื่อนเอ้ยโชคดีโชคดี
เออโชคดี ขอบใจมากนะทุกคน
หลังจากที่สมชายได้สำนึก จึงรีบกลับไปหาแม่ในทันที พ่อเอ้ย แม่ขอโทษนะ ที่ส่งให้ลูกเรียนสูงๆทำงานดีๆอย่างที่พ่อหวังไม่ได้ ตอนนี้ มีสิ่งเดียว ที่แม่หวังไว้ แม่อยากให้มันบวชให้สักครั้ง แม่อยากจะเห็นชายผ้าเหลือง ก่อนที่แม่จะไม่มีโอกาส ได้อยู่รอดูจนถึงวันนั้น
แม่ แม่ครับ แม่เป็นยังไงบ้างอะ ทำไมแม่ตัวร้อนอย่างนี้ แม่ แม่ ไม่อยากเป็นอะไรนะ
ไอ้หนูไอ้หนูลูกรักของแม่ แกมาแล้วใช่ไหมลูกแกมาหาแม่จริงๆใช่ไหมลูก
ครับแม่ ผมสมชาย สมชายลูกของแม่เองครับ ผมกลับมาหาแม่แล้ว
ไอ้หนู ไอ้หนูลูกแม่ เรียนเป็นยังไงบ้างล่ะลูกเอ้ย นี่ขาดเรียนมาหาแม่หรือเปล่า หนูสบายดีใช่ไหมลูก
ครับแม่ ผมสบายดี แล้วก็ไม่ได้ขาดเรียนด้วย ผมคิดถึงแม่นะครับ แม่ครับ ผมจะบวชให้แม่ แม่หายไวๆนะ แล้วเนี่ย แม่ไปหาหมอหรือยัง
ยังเลยลูกเอ้ย แม่เกรงใจเขานะลูก
ผมขอโทษนะครับแม่ ที่ผมไม่ได้ไปดูแลแม่เลย แม่อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะครับ
ลูกเอ้ย ถ้าแม่จะเป็นอะไรไป แม่ อยากจะให้เจ้ารับปากแม่สักเรื่องได้ไหมลูก
ได้ครับแม่ ได้ทุกอย่าง ผมจะทำให้แม่ทุกอย่างเลยจริงๆ ขออย่างเดียว แม่อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ ได้ไหมครับแม่
สมชาย สิ่งที่แม่จะขอ มันไม่ยากสำหรับเจ้าเลยลูกเอ้ย แม่อยากให้เจ้าเป็นคนดี ทำตัวให้สมกับที่ลูก ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย แค่นี้ ทำให้แม่ได้ไหมลูก แม่ขอ เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่แม่ จะสิ้น ลม หายใจ
แม่ แม่ครับ แม่เป็นอะไรอ่ะ แม่ตื่นขึ้นมาสิครับสมชายอยู่ตรงหน้าแม่แล้วไงอ่ะ สมชายมาหาแม่แล้ว แม่อย่าเป็นอะไรสิครับ แม่ สมชายจะอยู่กับใครอะครับ แม่
สองมือที่ดูนุ่มนวลอ่อนโยน สองมือที่ดูช่างบอบบางอย่างนั้น สองมือที่ดังไม่มีความสำคัญ คือสองมือที่ทำให้โลกหมุนไป
แท้จริงหัวใจนั้นแกร่งยิ่งกว่าชาย ขอเพียงให้เป็นได้ดังที่ตั้งใจ จะทุกข์ท ลูกจะขอตั้งปณิธาน ต่อหน้าดวงวิญญาณของแม่ จะขอยึดหลักแนวทางในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นประสบนิกรที่ดีของพระองค์นับจากนี้ และ ตลอดไป